เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สำหรับข้อที่ 43 ถึง 45 นะครับ Two charged plates each hold a charge Q of 3.0 coulombs, and they have a potential difference V of 6 volts. The plate spacing D is 20 centimeters. A positive charge Q equals to 0.40 coulomb is located at the midpoint between the plates as shown in the diagram below. Diagram ที่เขามาให้ก็คือจะมีเป็น plate หรือแผ่น 2 แผ่นที่มีประจุที่อยู่ห่างกันด้วยระยะทาง d แล้วก็จะมีประจุตรงกลาง เราลองมาเช็คสิ่งที่เขาให้กับ diagram นะครับ เริ่มจากอันแรกเลยเขาบอกว่า the two charge plates ใช่ไหมฮะ อย่างที่เราเห็นว่าจะมีแผ่นประจุ 2 แผ่นนะฮะ เขาบอก each hold a charge Q of 0.3 coulombs เขาบอกว่ามี charge Q เท่ากับ 3 คูลอมเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น 3 คูลอม แล้วก็ลบ 3 คูลอม แล้วเขาบอกว่า and they have a potential difference V of 6 volt บอกว่าแผ่น 2 แผ่นเนี่ยมีความต่างศักย์ V ที่ 6 โวลต์ นั้นความต่างศักย์ระหว่างแผ่น 2 แผ่นเนี่ย หรือค่า V เนี่ย คือจะเป็น 6 โวลต์นะฮะ ระหว่าง 2 แผ่นนี้ The plate spacing D เขาให้ค่าหนึ่งก็คือเป็น plate spacing ก็คือหรือว่าระยะทางระหว่าง 2 plate is 20 centimeters เขาบอกว่าตัวเนี่ยระยะทางระหว่าง 2 อันเนี่ยมีค่าเท่ากับ 20 เซนติเมตร A positive charge Q เท่ากับ 0.4 คูลอม is located หรือว่าอยู่ที่ midpoint between the plates เขาบอกว่าค่ามีเท่ากับ 0.4 คูลอมเนาะ as shown diagram below เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.4 คูลอม และอยู่จุดกึ่งกลางก็หมายความว่าตรงนี้มีค่าเท่ากับ 10 เซนนะฮะ แล้วตรงนี้ลงไปด้านล่าง ก็มีค่าเท่ากับ 10 เซนเช่นกัน โอเค โจทย์ตีโจทย์ออกมาเรียบร้อยนะฮะ สำหรับก่อนที่จะทำโจทย์ข้อ 43 ถึง 45 ผมก็ขออนุญาต บอกสูตร ที่จะใช้ในเกี่ยวกับเรื่อง plate พวกเนี้ยก็คือเป็น สูตรเกี่ยวกับประจุเนาะเรารู้กันก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมฮะว่าแรงระหว่าง2ประจุเนี่ย เท่ากับ K Q ใหญ่ Q เล็กส่วน R กำลัง2ซึ่งสนามไฟฟ้าที่เป็นก็คือแรงต่อประจุ ก็คือตัดค่า Q เล็กออกไปก็จะมีค่าเท่ากับ KQ ส่วน R กำลัง2ในขณะที่ประจุบวก ชี้ออก ค่า สนามไฟฟ้าจะชี้ออก ส่วนตัวประจุลบจะชี้เข้านะครับ นี่คือมาทบทวนข้อที่แล้วที่เราทำกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่ามีบวกไปลบ มันก็จะชี้สนามไฟฟ้า ก็จะชี้จากบวกไปลบนะฮะ มาคล้ายๆกับสนามแม่เหล็กเลย แต่ว่า ในเมื่อมันจะมีโจทย์อีกประเภทหนึ่งอย่างเช่นโจทย์ที่เขาให้แผ่น2แผ่นมา กันระหว่างกันนะฮะ ตัวแผ่นนี้ก็จะมีระยะทาง d เนาะ ถ้าเขาโจทย์ให้อย่างนี้ฮะ เราจะไม่ใช้สูตรนี้ในการคำนวณค่า e เราจะไม่ใช้สูตรนี้นะฮะแต่เราจะใช้อีกสูตรหนึ่งก็คือ e เนี่ยจะมีค่าเท่ากับความต่างศักย์ ส่วนด้วยระยะทาง ก็คือความต่างศักย์ระหว่าง แผ่น2แผ่นนี้ฮะ เพราะว่า มันจะมีชาร์จไม่เท่ากันดังนั้นจะมีความต่างศักย์ของไฟฟ้าอยู่ ส่วนด้วยระยะทาง แล้วก็ capacitance นะฮะ จะมี ค่าเท่ากับ Q ส่วน V อันนี้ก็เป็นสูตรของเขานะฮะเหมือน V เท่ากับ S ส่วน T ฮะระยะทางเท่ากับความเร็วเท่ากับระยะทางส่วนเวลา capacitance ก็จะมีค่าเท่ากับ Q ส่วน V มันก็เป็นความหมายของ capacitance และสุดท้ายก็คือเป็น energy หรือพลังงานนะฮะ จะมีค่าเท่ากับ U จะมีค่าเท่ากับ Q คูณกับความต่างศักย์นั่นเอง นะฮะ หรือว่าเราจะเห็นได้ว่าจากสูตรนี้เนี่ยฮะ เราจะได้ว่า V เนี่ยจะเท่ากับ ED ใช่ไหม หรือ delta V เนี่ยความต่างศักย์จะมีค่าเท่ากับ ED ดังนั้นเนี่ยตัว U ตัวเนี้ย ก็จะมีค่าเท่ากับ Q คูณกับ V V มีค่าเท่ากับ ED ก็เป็นอันนี้ได้เช่นกันนะครับ เมื่อเราทราบ3อันนี้แล้ว เรามาทำข้อ 43ถึง45 ที่เป็นโจทย์เกี่ยวกับแผ่น 2 แผ่น แล้วก็มีประจุอยู่ตรงกลางนั่นเอง เริ่มจากข้อที่ 43 ครับ Determine the magnitude of the electric field between the plates. A. 0.33 volt per meter. B. 1.5 volt per meter. C. 3.0 volt per meter. D. 30 volt per meter. And E. 33 volt per meter. ขออภัยนะข้อ D พิมพ์ตกไปแล้วเป็นเมตรนะฮะ เอาล่ะครับ ข้อแรกเขาถามมาหาค่า magnitude of electric field เนาะ ก็คือค่า E นั่นเอง หรือว่าค่า E ซึ่งอย่างที่เรากล่าวไว้เมื่อกี้ว่าค่า E มีค่าเท่ากับ V ส่วน D นะฮะ ซึ่งก็คือในข้อนี้ก็ง่ายๆเลยครับ เรารู้แล้วว่า V เท่ากับ6เนาะเขาบอกมาว่า V เท่ากับ6โวลต์นะฮะ เท่ากับ 6 ส่วนด้วยระยะทาง 40 เซนนะฮะ เอาขออภัยครับ 20 เซน 20 เซนแปลเป็นเมตรก็คือ 0.2 เมตรเนาะ ระวังเรื่องหน่วยนะฮะ เพราะว่าหน่วยเขาให้มาเป็นเมตรเนาะ ไม่ใช่เซน ดังนั้นเนี่ย ข้อนี้ตอบ 6 ส่วน 0 0.2 นะฮะ ก็คือ 30 นั่นเอง ตอบข้อ D นะครับ ข้อนี้มีหลอกหน่วยนะฮะ ถ้าใครใช้ 20 ก็จะได้ 0.3 0.3 0.3 หรือว่าถ้าใครใช้เป็น 2 ก็จะได้ 3 โวลต์นะฮะ แต่ว่าต้องอย่าลืมแปลงหน่วยเป็นเมตรก่อนนะครับ ตรงนี้ข้อนี้ก็จะมีหลอกเรื่องหน่วยมานิดนึง แต่นอกจากนั้นก็จะเป็นข้อที่แทนสูตรสั้นๆ จบเลย ต่อกันที่ข้อ 44 นะครับ เขาให้ determine the capacitance of the plates หรือว่าให้หาค่า capacitance นั่นเอง ซึ่งอย่างที่เมื่อกี้เราเห็นสูตรกันไป C เท่ากับ Q ส่วน V นะฮะ ความหมายของค่า capacitance เนี่ย ก็คือค่าประจุต่อความต่างศักย์นั่นเอง ซึ่งในที่นี้ก็เขาก็ให้มาทั้งคู่แล้วฮะ เขาบอกว่า Q ที่เขาให้มามีค่าเท่ากับ 0.4 คูลอมใช่ไหม ส่วนค่า V ก็คือ 6 โวลต์นะครับ ขออภัยครับ ขออภัย ค่า Q ไม่ใช่ค่า Q ของตัวนี้ เขาบอกว่า of the plate ใช่ไหม ก็คือของตัวจานนั่นเอง ก็คือจานเนี่ยเขาบอกว่าให้ค่า charge Q เท่ากับ 3 คูลอม โจทย์ให้มาว่า 3 ส่วนค่า V ค่าโวลต์เขาบอกให้ 6 ก็คือ 0.5 ฟารัดนะฮะ ขออภัยฮะ ผมไม่ได้เห็นคำว่า plate ข้อนี้สำคัญมากผมพลาดไปคำว่าเป็นของ plate นะฮะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ B นะครับ ก็เช่นกันฮะ ก็คือเป็นแทนสูตรแล้วจบเลย คือ Q ส่วน V ส่วนข้อ 45 ก็จะซับซ้อนหน่อยนะฮะ เขาถามว่า what is the electric potential energy of charge Q เนาะ ในที่นี้ครับ เราก็ อาจจะคิดว่า เอ้ย มันมีค่าเท่ากับ U เท่ากับ QV ใช่ไหม หรือที่นี้ก็คือ Q เท่ากับ 0.4 คูณกับ V เท่ากับ 6 ก็คือ 2.4 แต่ข้อนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า ถ้าสูตรเมื่อกี้ 2 สูตรเมื่อกี้เป็นสูตรที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือเป็นความหมายของมันเลย อย่างเช่น capacitance ก็คือ ค่าของประจุก็คือส่วนด้วย ความต่างศักย์ ระหว่าง2 plate ก็คือค่ามันให้ชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็ความหมายของelectric field ระหว่าง plate ก็คือชัดเจนว่า เป็น ค่าความต่างศักย์ระหว่าง plate กับค่า E ซึ่ง ค่าเขาก็ให้มาอยู่แล้ว แต่ความหมายของ potential energy ก็คือ เป็น พลังงานที่มันมีอยู่ ที่มันจะทำการเดินทางระหว่างจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง ซึ่ง ในข้อนี้นะฮะ เพราะว่ามันมี plate บวกกับ plate ลบกันอยู่ นี่ฝั่งนี้เป็นลบฝั่งนี้เป็นบวกนะฮะ พอมีชาร์จบวกอยู่เนี่ย เราจะเห็นได้ว่า จากบวกตัวนี้เนี่ยฮะ มันจะผลักตรงนี้ไปด้านล่าง ในขณะที่จากตัวลบตรงนี้มันก็จะดึงมาด้านล่าง ดังนั้นเนี่ย potential energy ก็คือ แรง พลังงานที่มันมีอยู่จาก plate 2 plate เนี่ยฮะที่จะผลักตัวนี้ลงไปด้านล่าง ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากแทนสูตรอย่างข้างต้นที่เราบอกว่า E เท่ากับ QV ใช่ไหมเท่ากับ 0.4 คูณกับ 6 โวลต์ก็คือ 2.4 นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยครับ ถ้าจะอยากใช้ค่านี้ ตัวประจุต้องเริ่มจากแผ่นบวก พอประจุเริ่มจากแผ่นบวกใช่ไหมฮะ ค่าที่มันจะสามารถเดินทางได้ก็คือเดินทางไป ทั้งแผ่นเลย ทั้ง 6 โวลต์เลย เราเห็นได้ว่าตอนนี้ประจุมันอยู่หน้าจุดกึ่งกลางใช่ไหมฮะ นั่นก็หมายความว่าเนี่ย ระยะทางที่ประจุจะเดินทางไปได้เนี่ย เหลืออยู่แค่ 3 โวลต์แล้วฮะ ถ้าสำหรับใครที่รู้นะจะรู้ได้ว่าตรงเนี้ย มันจะลดลงไปเรื่อยๆ ก็คือเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะว่าตรงนี้เขาบอกว่าอยู่จุดกึ่งกลางใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยครับ ค่านี้จะไม่ใช่ 2.4 เพราะ v เนี่ยจะไม่ใช่ 6 ความต่างศักย์จากจุดที่ตัวนี้อยู่กับจุด plate ลบที่มันจะเดินทางไปถึงเนี่ย มันเหลือแค่ 3 แล้ว เนี่ยฮะ มันเดินทางแค่นี้ ตอนแรกมันเดินทางทั้งหมดใช่ไหม ก็เลยเป็น 6 โวลต์ แต่ตอนนี้เหลือแค่ 3 โวลต์แล้วฮะ จากจุดที่มันจะเดินทางลงไปหาเพลทลบ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยฮะ นี่ ข้อนี้เนี่ยฮะ วิธีการทำก็คือแทนที่จะใช้ v เท่ากับ 6 v ก็จะเหลือ 3 นั่นเอง หรือว่า q 0.4 คูณกับ 3 ก็ได้เท่ากับ 1.2 โจลต์นะฮะ ตอบข้อ B นะครับ ข้อนี้สูตรอาจจะดูง่ายก็จริง แต่ว่า ในสำคัญของเกี่ยวกับ potential energy หรือเกี่ยวกับพลังงานเนี่ย มันจะค่อนข้างซับซ้อนกว่า พวกที่มันจะตรงตัวอย่างเช่นถาม electric field หรือถาม capacitance นิดนึง เพราะว่าพลังงานเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกับ สถานที่ที่มันอยู่ด้วย อย่างเช่นเหมือนอย่างพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์นะฮะ ถ้าสมมติว่า ตัววัตถุอยู่ความสูง 5 เมตรใช่ไหม พลังงานศักย์โน้มถ่วงที่มันจะมีก็คือ mgh คือ 5 คูณกับมวลมันคูณกับ 10 เนาะ แต่ถ้าเมื่อเขาบอกว่ามันอยู่ ยอดเขาสูง 5 เมตร แต่ว่าบอลเนี่ยอยู่ครึ่งหนึ่งละ พลังงานศักย์โน้มถ่วงที่มันมีก็จะลดลงนะฮะ ก็คือ เหลือ 2.5 คูณกับ 10m เนาะ ก็เหลือครึ่งหนึ่ง ก็เป็นเช่นเดียวกับข้อนี้ครับ เพราะว่ามันเดินทางระหว่างบวกไปลบนะ เพราะว่าบวกผลักกับบวก ในขณะที่ลบเนี่ยดึงกับบวก ทั้งนั้นเนี่ยตัวนี้ตอนแรกเนี่ยถ้ามันจะให้ตามสูตรเป๊ะๆเลยเท่ากับ QV เนี่ยฮะ มันต้องเดินทางจาก ที่มีความต่างศักย์ 6 โวลต์ถูกไหมฮะ แต่ในนี้มันเดินทางจากที่มีความต่างศักย์แค่ 3 โวลต์แล้ว ดังนั้นตัว V เนี่ยจะไม่ใช่ 6 จะเป็น 3 เพราะมันอยู่แค่ครึ่งหนึ่ง ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ สรุปข้อที่ 43 ถึง 45 นะฮะ ก็ดูเพลินๆแล้วก็จะเป็นการแทนสูตรค่อนข้างง่ายเลย สูตรแต่ละสูตรก็เป็นสูตรสั้นๆนะฮะ แต่ว่าก็ต้องจำให้ได้ฮะ เป็นสูตรที่สำคัญมาก ก็คือสูตร สนามไฟฟ้าระหว่าง แผ่น 2 แผ่นมีค่าเท่ากับความต่างศักย์ส่วนด้วยระยะทาง อันนี้ก็ชัดเจนแทนเข้าไปได้เลยง่ายๆ แล้วก็ capacitance มีค่าเท่ากับ ประจุส่วนด้วยความต่างศักย์ ก็แทนค่าไปง่ายๆ สุดท้ายคือพลังงานมีค่าเท่ากับ ประจุคูณกับความต่างศักย์ ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ค่อนข้างสั้นค่อนข้างจำง่ายนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องรู้ด้วยว่า ในที่นี้เนี่ยความต่างศักย์เนี่ย มันคือความต่างศักย์ระหว่างตัวประจุนะฮะ ตัว Q เนี่ยตัวประจุเองเนี่ย กับ แผ่นที่มันจะเดินทางไป นั่นเอง แต่คือ ฟิสิกส์เนี่ยฮะเราจำสูตรแล้วเราเอาไปทำอย่างเดียวไม่ได้เราเข้าใจได้ว่าสูตรเนี่ยคืออะไรบ้าง อย่างเช่นนะฮะอย่างตัวนี้ถ้าเรารู้ว่า E เนี่ยคือสนามไฟฟ้าใช่ไหมระหว่างแผ่น2แผ่น แล้ว V เนี่ย คือค่าตามสั่งศักย์ระหว่างแผ่น2แผ่นแล้วก็ D คือระยะทางระหว่างแผ่น2แผ่น ดังนั้นข้อ30 43เนี่ยฮะมันแทนค่าได้เลยเพราะเขาให้ค่า3ค่านี้มาแล้ว ความ พลังสนามไฟฟ้าระหว่างแผ่น2แผ่นเขาให้ค่า ความต่างศักย์ระหว่างแผ่น2แผ่นแล้วก็ระยะทางระหว่างแผ่น2แผ่นมาก็คือแทนสูตรง่ายๆเลย เช่นเดียวข้อ44ครับเรื่องเขาบอก capacitance มีค่าเท่ากับประจุประจุเขาก็ให้มาประจุก็คือ charge ของแผ่นนั่นเองแล้วก็ V ที่เขาให้มาก็คือเป็นความต่างศักย์ระหว่างแผ่น2แผ่นมันก็แทนสูตรเข้าไปง่ายเลย ส่วนข้อ45เราเข้าใจสูตรก็ไม่ยากครับ E ก็คือสิ่ง สนามไฟฟ้าระหว่างแผ่น2แผ่นซึ่งเราก็รู้ว่า โทษครับนี่ไม่ใช่ค่า E ฮะขออภัยนี่เป็นค่า UE ค่า E เป็นแทนสนามไฟฟ้าเนาะ UE ก็คือพลังงาน ศักย์ไฟฟ้า ค่า UE ครับก็จะมีค่าเท่ากับประจุตัวประจุเองก็คือในที่นี้คือ 0.4 คูณกับ V แต่เราใช้ V อะไรไม่ได้ฮะเราต้องรู้ว่า V คืออะไร V ก็คือความต่างศักย์ ระหว่างจุดที่ประจุอยู่กับจุดที่ประจุจะเดินทางไปซึ่งก็คือ3นั่นเองซึ่งข้อนี้ถ้า มองตามความหมายและเข้าใจสูตรแล้ว เราก็จะตอบได้เลยฮะว่า 0.4 คูณกับ3เท่ากับ 1.2 ก็เป็นการแทนสูตรง่ายๆแต่ข้อนี้จะทริกกี้หน่อยเพราะว่าถ้าใครไม่เข้าใจความหมายลึกซึ้งแล้วจำสูตรไปเผินๆก็คือจำว่า UE เท่ากับ QV เราก็จะไม่ตอบ 2.4 ซึ่งข้อนี้ก็จะไม่ใช่นะฮะ เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าแต่ละตัวแปรเนี่ย มันสื่อถึงอะไร นะครับก็อยากขอให้ระวังไว้ฮะเพราะว่า ในการจำสูตรเผินๆเนี่ย บางครั้งเนี่ยในทุกบทของฟิสิกส์เลยมันจะไม่สามารถทำได้ทุกข้อครับเราต้องเข้าใจด้วยว่าสูตรเนี่ยแต่ละตัวหมายความว่าอะไร ก็ฝากไว้เรื่องนี้ด้วยครับ เป็นข้อเรียนรู้ที่จะ take away ไปจากข้อ 45 เนาะ ครับงั้น43 45 45 ก็มีแค่นี้ครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำการบ้านไม่ได้ไม่ต้องเศร้า มาดูความรู้ช่องเรากันนะคะ